สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งนะครับบวกกระแสเรทในมวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่18เมษายน2564นะครับเวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณนะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้สนับสนุนหลักสบอเบ็ด279ลุ้นสนุกทุกสังเวียนมวยเดี่ยวมวยสเต็ปออกตัวระหว่างยกโปรโมชั่นจัดเต็มสนใจก็ลองแอดไลน์เข้าไปสอบถามข้อมูลกันได้นะครับโดยที่แอดไลน์เข้าไปที่ @sbb279 มีแอดนำหน้าก่อนนะครับ @sbb279 เราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่มวยไทย7สีนะครับขึ้นชกกันในวันอาทิตย์ที่18เมษายน2564เวลา 14:30 น.โดยประมาณนะครับวันนี้เป็นมวยไทย7สีล้วนๆนะครับสำหรับแฟนมวยรอบปูนเสืออดใจรออีกนิดนึงครับ สำหรับมวยไทย7สีนะครับก็จะชกในระบบปิดนะครับไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามได้นะครับเพื่อเป็นการป้องกันโควิด -19 นะครับที่กำลังจะแพร่ระบาดเป็นวงกว้างนะครับต้องบอกว่าช่วงหลังๆ 2-3 วันที่ผ่านมานะครับผู้ติดเชื้อสะสมรายวันนี้ขึ้นแตะหลักพันกว่าแล้วด้วยนะครับทำให้สถานการณ์ค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วก็วิตกเป็นอย่างยิ่งนะครับฉะนั้นแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ไม่ประมาทการ์ดต้องอย่าตกนะครับตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับต้องระมัดระวังตัวเองเรื่องความสะอาดอย่างเข้มงวดเลยนะครับมวยไทย7สีก็เลยชกในระบบปิดนะครับไม่อนุญาตให้แฟนมวยเข้ารับชมในสนามได้นะครับแฟนมวยก็รับชมอยู่ทางจอทีวีบ้านท่านเพียงช่องทางเดียวนะครับมาเริ่มกันที่คู่ที่1ก่อนนะครับคู่ที่1นี่เป็นการพบกันระหว่างนะครับฝ่ายแดงก็คือพระแสงเล็กสอโชคมีชัยนะครับหรือว่าสิทธิพรนภาส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยหรือว่าสอสมานกาเมนหรือว่าเจ้าตรงต่อยปอพินพัฒน์นะครับพิกัด112ปอนด์นะครับเมื่อช่วงเช้านะครับฝ่ายแดงพระแสงเล็กนี่มา 111.8 ขาดไป 0.2 นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรสังวานมา 112.8 ลดไป 0.8 นะครับ คู่ที่ความสูงความยาวนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเพชรสังวานอาจจะดูเหลื่อมนิดๆนะครับแต่ก็ถือว่าไม่มากเรียกว่าปาดหัวตัวเท่าก็ว่าได้นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับพระแสงเล็กนี่นักชกวัย16 ปีจากสุราษฎร์ธานีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอโชคมีชัยนะครับโดยมีเสียตู่นายเอท่าสาลานะครับสุรกิจมิ่งเมืองเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายนะครับเป็นมวยประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีนะครับอาวุธเร็วเชิงชกฉลาดนะครับดักเตะดักแทงศอกสวนอันตรายเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับชนะ2แล้วก็แพ้เพียงแค่1เท่านั้นเองนะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสังวาน นักชกวัย 17 ปีนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสอสมานกาเมนนะครับโดยมีเสี่ยสมานบุญยอเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยครบเครื่องเลยนะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาเตะหนักต่อยแรงนะครับในไล่แขนคล้องรัดมัดตีเหนียวแน่นแข็งแกร่งแข็งแรงบู๊ดุดันนะครับเป็นมวยเพศเปิดเกมนะครับหัวจิตหัวใจเกินร้อยเลยนะครับบูกาแลกาส่วนกาชนนะครับ แล้วก็คว้ารางวัลคู่ดุเดือดปี 63 ปีที่ผ่านมา ไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับการันตีเรื่องความบูบ้าระห่ำของทางด้านฝ่ายน้ำเงินได้เลยนะครับเพราะว่าปีที่ผ่านมานี่คว้าคู่ดุเดือดปี 63 มาแล้วนะครับฉะนั้นเรื่องหัวจิตหัวใจนี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันด้วยนะครับชนะ2แล้วก็แพ้1นะครับฟอร์มนี้ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับ วงนอกอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพระแสงเล็กนี่เป็นมวยเพศจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมดีอาวุธเร็วแต่ว่ามวยเปิดเกมเข่าในอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสังวานเรทนะครับเรทล่าสุดนี่หลังชั่งนะครับอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยเป็นต่ออยู่ในราคา19นะครับก็ถือว่าคู่ขี้สูสีนะครับ ผมมองว่าถ้าคู่ขี้สูสีนี่กรรมการน่าจะให้เครดิตมวยเดินเปิดเกมนะครับซึ่งก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับดูว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรสังวานเวทพิกัดนี้น่าจะเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับเพราะว่าชกอยู่เวทนี้เป็นประจำนะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับพระแสงเล็กนี่ดูว่าเป็นเวทที่ปล่อยๆขึ้นมานะครับยังไม่เป็นธรรมชาติมองดูว่าเวทพิกัดนี้ทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูได้เปรียบด้วยนะครับฉะนั้นเรทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรสังวานนะครับผมมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเลยนะครับเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทยนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านพระแสงเล็กสอโชคมีชัยไปได้แบบสนุกนะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรสังวานสอกาแฟมวยไทย ส่วนคู่ที่2นะครับมีการปรับเปลี่ยนกันนิดนึงนะครับทางด้านฝ่ายแดงก็คือเจ้ายอด ET นะครับปตท.ทองทวีหรือว่าทีเด็ด99นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือแบ็คมวยไทยอะคาเดมี่นะครับหรือว่าพินโยมวยไทยพิกัด140 ปอนด์นะครับคู่นี้เดิมทีฝ่ายแดงนี่จะเป็นทางด้านเมืองฟ้าเล็กขุนศึกมวยไทยนะครับแต่ว่าทางด้านเมืองฟ้าเล็กนี่ไม่สมบูรณ์นะครับแจ้งถอนไปนะครับทีมงานผู้ประกบคู่มวยที่เวทีช่อง7สีนะครับจึงไปดึงเอาทางด้าน ยอด ET ปตท.ทองทวีมาเสียบแทนนะครับซึ่งยอด ET นี่มีรายการต่อยสัปดาห์หน้านะครับที่เวทีอตก3นะครับซึ่งจะต่อยกับลุงแสงตะวันสอพาราชนะครับก็เท่ากับว่าซ้อมรอรายการอยู่แล้วนะครับมีรายการต่อยสัปดาห์หน้าเท่ากับว่าดึงมาต่อยเร็วอีก1สัปดาห์เท่านั้นเองนะครับ ทางด้านฝ่ายแดงนะครับยอด ET นี้นักชกวัย 23 ปีจากจังหวัด101นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ทีเด็ด99นะครับโดยมีเฮียตีสรศักดิ์แซ่ตั้งนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวานะครับเป็นมวยขวานะครับเปิดเกมเข่าในเหนียวเลยนะครับเข่าในล้วนๆเลยนะครับเดินปั้มจับตีล็อกลัดมัดตีบู๊ดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงเลยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับชนะน็อกยก5แก่นสวนสสิประภายิม หลังจากนั้นนะครับแพ้คะแนนอินซีทองปอพินพัฒน์ที่หัวหมากนะครับล่าสุดนี่ โชว์ฟอร์มสวยนะครับพลิกเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อลงต้มที่เวทีอตก3 3ฟอร์มหลังนี่ถือว่าไม่ธรรมดาชนะ2แล้วก็แพ้1แต่ว่าอาจจะชกไม่ค่อยสม่ำเสมอนะครับชกชกหยุดหยุดดูว่าร่างกายยังไม่ค่อยดีแต่ว่าไฟต์ล่าสุดนี่กลับมาโชว์ฟอร์มได้สวยเลยนะครับพลิกหักปากกาเซียนทุกสำนักเลยเอาชนะคะแนนเพชรสมุยลูกเจ้าพ่อลงต้มไปได้แบบสวยงามเลยนะครับชกไว้เมื่อเดือนที่ผ่านมานี่เองนะครับถือว่าร่างกายเริ่มที่จะกลับมาเข้าที่เข้าทางแล้วนะครับแล้วก็อีกประการหนึ่งนะครับวันนี้มาแทนแบบมีรายการชกนะครับฉะนั้นการเตรียมตัวไม่ใช่ว่าจะไม่พร้อมนะครับก็ถือว่าพร้อมเกือบ 100% เลยก็ว่าได้นะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือแบ็กนี่นักชกวัย 24 ปีนะครับจากเพชรบุรีนะครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยนะครับพินโยมวยไทยนะครับ พินโยมวยไทยอยู่ที่สมุยนะครับโดยมีอาจารย์พินโยนะครับเป็นหัวหน้าคณะดูแลเรื่องการฟิตซ้อมเป็นมวยซ้ายนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินเสือแบ็กนี่เป็นมวยซ้ายประเภทหนักแรงนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายหนักแรงหมัดดักศอกคมนะครับเตะขาต่อยหมัดเจาะยางฟางกระจกนะครับร่างกายดีด้วยนะครับชกสม่ำเสมอแล้วก็ที่สำคัญฟอร์มสดมากๆ5ไฟสุดท้ายนี่ยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นนะครับชนะรวดทั้ง5ไฟนะครับแต่ว่าถนัดชกอยู่ในรูปแบบ3ยกซะส่วนใหญ่นะครับชกในรูปแบบ3ยกส่วนใหญ่เลยนะครับมีไปชกในรูปแบบ5ยก1ครั้งนะครับ ก็เอาชนะน็อกยก1นะครับใจแอนซีโนมวยไทยที่เวทีรังสิตมาที่เหลือนี่ชกในรูปแบบ5ยกตลอดเลยนะครับฉะนั้นต้นๆถือว่าอันตรายนะครับแต่ว่าปลายๆท้ายๆนี่ผ่าน3ยกไปแล้วดูว่าการยืนระยะจะมั่นคงหรือเปล่าเพราะว่าไม่ค่อยเคยชินกับการชก5ยกสักเท่าไหร่นะครับคู่นี้ต้องดูการชกประกอบนะครับแต่ว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นนี่ทางด้านฝ่ายแดงยอดอีทีดูจะได้เปรียบนะครับวงในดูได้เปรียบแน่นอนนะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงินเสือแบ็กนี่เป็นมวยเพศซ้ายหนักแรงนะครับวงนอกจัดมากแต่ประกบวงในนี่ยอด ET นะครับน่าจะทำได้ดีกว่านะครับเป็นมวยเข่าอาชีพอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้อาจจะเสียเปรียบเรื่องการเตรียมตัวนิดนึงนะครับเพราะว่ามาเข้าเวรแทนนะครับแต่ก็ซ้อม คือ เตรียมพร้อมที่จะขึ้นชกอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีรายการสัปดาห์หน้านะครับฉะนั้นการเตรียมตัวของทางด้านยอด ET นี่ก็ถือว่าเกือบเต็ม 100% เลยก็ว่าได้นะครับคู่นี้นะครับเรทเปิดอยู่ที่นักมวยที่มาเข้าเวรแทนอย่างยอด ET เป็นต่ออยู่ในราคา 7-4 เลยครับเรทเปิด 7-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับยอด ET ปตท.ทองทวีขนาดว่ามาเข้าเวรแทนนะครับยังเรทยังเปิดมาเป็นต่อเลยนะครับเนื่องจากดูว่าอาวุธหลากหลายกว่านะครับโดยเฉพาะวงในเข่าในเหนียวแน่นกว่านะครับคู่นี้ต้นๆทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเสือแบ็กดูอันตรายนะครับ1 2 3นี่ดูอันตรายมากนะครับแต่ว่าถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับไม่หล่นนี่ผมมองดูว่าหลักเหลี่ยมความเป็นมวยบวกกับเข่าในเหนียวแน่นนี่อยู่กับทางด้าน ET นะครับ ไม่เปิดโอกาสให้ทางด้านเสือแบ็คฝ่ายน้ำเงินได้ออกอาวุธหนักๆนะครับโดยเฉพาะหมัดแล้วก็ศอกนะครับ ประกบวงในติดๆหายใจลดต้นคอนี่ไม่เปิดโอกาสให้ทางด้านเสือแบ็คใช้หมัดแล้วก็ใช้ศอกได้ถนัดนี้ผมมองว่ายอด ET น่าจะทำได้ดีกว่านะครับปลายๆแล้วก็ยืนระยะได้มั่นคงกว่าด้วยนะครับเพราะว่าไอ้เจ้าเสือแบ็คนี่เคยชกอยู่ในรูปแบบ3ยกก็ส่วนใหญ่นะครับยก 4-5 นี่การยืนระยะจะมั่นคงหรือเปล่าก็ต้องดูการชกประกอบนะครับเรทนะครับเรทเปิด 7-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับยอด ET ปตททองทวีผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับไม่หล่นผมก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอด ET ปตททองทวีดูว่าอาวุธหลากหลายกว่าโดยเฉพาะวงในเข่าในเหนียวแน่นกว่าซึ่งเสือแบ็คมีน้อยกว่าอย่างเห็นได้ชัดอย่างแน่นอนนะครับเข่าในนี่อยู่กับทางด้านฝ่ายแดงยอด ET แน่นอนนะครับถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับไม่หล่นผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับยอด ET ปตททองทวีเข่าในเหนียวแน่นกว่าน่าจะเฉือนพลิกกลับมาเอาชนะคะแนนทางด้านเสือแบ็คมวยไทยอะคาเดมี่ไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้เรทเปิด 7-4 ที่ฝ่ายแดงยอด ET ปตททองทวีนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงยอด ET ปตททองทวี ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นรองคู่เอกฝ่ายแดงก็คือเจ้าแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับหรือว่าแสนชัยน้อยนิธิพัฒนายความส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเจ้าเพชรดำพอเจริญแพทย์หรือว่าเมืองชัยสอคงทองนะครับพิกัด128 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านะครับฝ่ายแดงแม็กนัมนี่มา 128.8 ลดไป 0.8 นะครับส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำนี่มา 127.7 นะครับขาดไป 0.3 นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับดูว่าได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับแต่ก็ถือว่าไม่เยอะไม่มากนะครับประมาณ 3-4 เซนนะครับเรียกว่าปาดหัวตัวเท่าก็ว่าได้นะครับทางด้านฝ่ายแดงนะครับแม็กนัมนี่นักชกวัย 23 ปีนะครับจากอุบลราชธานีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่บางกอกอะไหล่ยนต์นะครับโดยมีเสี่ยโจ้อภิชาติแซ่ลิมนะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะแล้วก็มีทางด้าน นักบินเปรมชัยนะครับให้การสนับสนุนเป็นมวยขวาเป็นมวยครบเครื่องเลยนะครับเตะขวาต่อยขวาหนักแรงนะครับหมัดหนักศอกคมเตะขาต่อยหมัดเจาะยางขว้างกระจกนะครับบูดุดันหมัดศอกสวนอันตรายหลักเหลี่ยมดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญนี่ฟอร์มสดด้วย3ฟอร์มหลังนี่ชนะรวดทั้ง3ไฟต์นะครับถอยไป7ไฟต์สุดท้ายของทางด้านฝ่ายแดงแม็กนัมนี่ต้องบอกว่าชนะรวดทั้ง7ไฟต์เลยนะครับแล้วก็เป็นการชนะในรูปแบบน็อกเอาท์ถึง4ไฟต์นะครับแล้วก็ชนะในรูปแบบคะแนนอีก3ไฟต์เรียกว่า7ไฟต์หลังสุดนี้ชนะรวดเลยนะครับฟอร์มสดน็อก4ไฟต์ด้วยนะครับหนักแรงแน่นอนนะครับทางด้านฝ่ายแดงแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรดำนี่นักชกวัย 20 ปีนะครับจากจังหวัดสระบุรีเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยพอเจริญแพทย์จังหวัดระยองนะครับโดยมีผู้ใหญ่พิรมเจริญแพทย์นะครับเป็นผู้จัดการหัวหน้าคณะเป็นมวยขวาเป็นมวยครบเครื่องเลยนะครับตีนสายหน้าออกได้แรงนะครับสูงยาวเข่าแหลมในไล่แขนขวางแทงแรงนะครับศอกสวนอันตรายนะครับ3ฟอร์มหลังนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับชนะ2แล้วก็แพ้เพียงแค่1ไฟต์เท่านั้นเองนะครับเทียบกันที่ฟอร์มนี่เป็นทางด้านฝ่ายแดงนะครับแม็กนัมบางกอกอะไหล่ยนต์นี่ดูจะได้เปรียบเรื่องฟอร์ม เพราะว่า7ฟอร์มสุดท้ายนี่ชนะรวดเลยนะครับเป็นการน็อกเอาท์ถึง4ด้วยนะครับร่างกายดีฟอร์มสดกว่านะครับ เรทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงนะครับแมกนัมบางกอกอะไหล่ยนต์ดูว่าร่างกายดูดีกว่านะครับฟอร์มสดกว่านะครับเข้าไว้ก่อนนะครับผมแนะนำให้เข้าไว้ก่อนลุ้นได้ลุ้นทั้งระยะสั้นและก็ระยะยาวนะครับต้นๆมีหมัดศอก รุนแรงนะครับลุ้นนับน็อกได้นะครับไปปลายถ้าไม่นับไม่น็อกนี่ก็มองดูว่าการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่าด้วยนะครับเพราะว่าฟอร์มสดกว่าร่างกายดูดีกว่านะครับเข้าไว้ก่อนนะครับเรทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงแมกนัมบางกอกอะไหล่ยนต์นะครับผมก็ชอบมาเหมาะแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับแมกนัมบางกอกอะไหล่ยนต์เข้าไว้แล้วลุ้นได้ทั้งระยะสั้นและระยะยาวนะครับต้นๆลุ้นนับน็อกได้ด้วยไปปลายถ้าผ่าน3ยกไปแล้วไม่หลับไม่หล่นก็ดูว่าการยืนระยะน่าจะมั่นคงกว่านะครับเพราะว่าฟอร์มสดร่างกายดูดีกว่านะครับบทเบียดไปแล้วน่าจะยืนระยะได้มั่นคงกว่าแล้วก็น่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านเพชรดำพอเจริญแพทย์ไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้เรทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงแมกนัมบางกอกอะไหล่ยนต์มองไปที่ฝ่ายแดงแมกนัมบางกอกอะไหล่ยนต์ ส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการนะครับฝ่ายแดงก็คือเจ้าเพชรดำเพชรเกียรติเพชรหรือว่าสอสง่าการช่างส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมหามงคลเพเบต168หรือว่าวอวังพรมนะครับพิกัด132 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านะครับฝ่ายแดงเพชรดำนี่มา 132.3 ลด .3 ส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับมหามงคลมา 132.4 ลด .4 นะครับคู่นี้ความสูงความยาวนี่ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับทางด้านฝ่ายน้ำเงินดูจะเหลื่อมนิดๆเท่านั้นเองนะครับไม่มากถือว่าปาดหัวตัวเท่าก็ว่าได้นะครับ ทางด้านฝ่ายแดงเพชรดำนี่นักชกวัย 26 ปีจากบุรีรัมย์นะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติเพชรนะครับโดยมีเดียเกียรติเพชรเป็นผู้จัดการเฉียบเกียรติเพชรสตาฟเทรนเนอร์ดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยขวาเป็นมวยครบเครื่องเลยนะครับเปิดเกมเตะขวาต่อยขวาหนักแรงนะครับหมัดหนักศอกคมนะครับในไล่แขนคล้องรัดมัดตีเดินปั้มจับตีเหนียวแน่นแข็งแรงเลยนะครับแล้วก็มีศอกสวนอันตรายด้วยนะครับที่สำคัญนี่ชกที่ช่องเจ็ดสีจะทำได้ดีเป็นพิเศษนะครับถือว่าเป็นมวยเจ้าบ้านด้วยนะครับเจ้าบ้านเจ้าถิ่นชกที่ช่องเจ็ดสีทำได้ดีแล้วก็บรรยากาศดูได้เปรียบนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลลื่นนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับ 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่มวยเจ้าภาพมวยเจ้าถิ่นขึ้นชกที่ช่องเจ็ดสีนี่ยังไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังเลยนะครับแม้แต่คนเดียววันนี้ก็มาลุ้นทางด้านเพชรดำเพชรเกียรติเพชรอีกหนึ่งรายนะครับเพราะว่าเป็นมวยอยู่ในสายทีมงานคนจัดอีกหนึ่งรายนะครับ ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับมหามงคลนี่นักชกวัย 23 ปีจากยโสธรนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ชาญชัยมวยไทยนะครับอยู่ที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับโดยมีคุณพ่อนะครับคุณพ่อซึ่งเป็นนักมวยเก่านั่นก็คือมงคลเดชสิทธิเทพพิทักษ์นะครับเป็นคนดูแลเรื่องการฟิตซ้อมนะครับเป็นมวยซ้ายทางด้านฝ่ายน้ำเงินมหามงคลนี้เป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะฝีมือ ครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับอาวุธเร็วเตะซ้ายต่อยซ้ายเชิงชกฉลาดนะครับในมีไล่แขนขวางแทงแล้วก็มีศอกส่วนอันตรายด้วยนะครับดีกรีนี่ก็ไม่ธรรมดานะครับ แชมป์130 ปอนด์เวทีประเทศไทยด้วยนะครับ3ฟอร์มหลังนี่ก็ถือว่าดูดีกว่านะครับเพราะว่าทางด้านฝ่ายน้ำเงิน3ฟอร์มหลังนี่ชนะ2ไฟแล้วก็แพ้เพียงแค่1ไฟนะครับส่วนทางด้านฝ่ายแดงเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนี่มวยในสายทีมงานคนจัดแต่ช่วงหลังต้องบอกว่าฟอร์มถือว่ายังมีสะดุดอยู่นะครับเพราะว่า3ฟอร์มหลังนี่แพ้ไปถึง2ชนะเพียงแค่1นะครับชนะไฟล่าสุดเท่านั้นเองนะครับวันนั้นไฟล่าสุดนี่ชกไว้ที่ช่อง7สีนะครับชนะทางด้านก้องเกียรติทอพาน49นะครับพลิกช่วงท้ายๆด้วยนะครับ ถ้าเทียบกันที่ฟอร์มนี่ทางด้านฝ่ายน้ำเงินมหามงคลเพเบต168นี่ดูจะได้เปรียบนะครับเพราะว่า3ฟอร์มหลังชนะไปถึง2แพ้เพียงแค่1เท่านั้นเองนะครับฟอร์มดูดีกว่านะครับแต่ว่าหน้าเสื่อบรรยากาศต่างๆอย่างที่แจ้งไว้แล้วนะครับมวยในสายทีมงานคนจัดนะครับบรรยากาศดูดีกว่าดูได้เปรียบทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่าก็ต้องอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชร วันนี้มาดูเรทก่อนนะครับเรทหลังชั่งนี่เปิดมาอยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรดำเพชรเกียรติเพชรเป็นต่ออยู่ในราคา5-3นะครับเรทล่าสุดนี่ฝ่ายแดงเพชรดำเป็นต่ออยู่ 5-3นะครับมองดูว่ามวยในสายทีมงานคนจัดช่วงหลังๆ 3-4 สัปดาห์ที่ผ่านมานี่ยังไม่ทำให้แฟนมวยผิดหวังเลยนะครับมวยในสายทีมงานคนจัดขึ้นชกที่เวทีช่อง7สีนี่ชนะรวดมาหลายสัปดาห์แล้วนะครับฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมองแล้วก็ชอบไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรดูว่าถ้าคู่ขี้สูสีบรรยากาศดูได้เปรียบแน่นอนนะครับยังไงก็ดูได้เปรียบนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลเร็วกว่านะสุดท้ายแล้วน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนทางด้านมหามงคลเพเบต168ไปได้แบบสนุกนะครับคู่นี้เรทเปิด 5-3 อยู่ที่ฝ่ายแดงเพชรดำเพชรเกียรติเพชรนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชร สำหรับมวยชอบ1ตัวที่ศึกมวยไทย7สีนะครับมองไปที่คู่ที่4คู่เอกนำรายการนี้เลยนะครับมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชรเรทเปิด 5-3 นะครับมวยชอบที่ศึกมวยไทย7สีนะครับมองไปที่คู่ที่4คู่เอกนำรายการฝ่ายแดงนะครับเพชรดำเพชรเกียรติเพชร สำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จนะครับแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้นะครับขอย้ำว่ามวยชอบนะครับอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งครับ แล้วก็ขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านเลยนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ตลอดไปนะครับปลอดภัยจากโควิด -19 นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับหมั่น ไม่ประมาทนะครับการ์ดอย่าตกหมั่นทำ3อย่างนี้เป็นประจำทุกวันเลยนะครับ 1. ก่อนออกจากบ้านสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับ 2. หมั่นล้างมือบ่อยๆแล้วก็อีกประการหนึ่งที่3นะครับสำคัญด้วยนะครับเว้นระยะห่างทางสังคมนะครับ Social Distancing ผมเชื่อว่าทำ3อย่างนี้เป็นประจำนะครับท่านจะปลอดภัยจากโควิด -19 นี้ไปด้วยดีนะครับอย่าลืมนะครับ ต้องไม่ประมาทตั้งการ์ดขึ้นมาสูงๆเลยนะครับเพราะว่า 3-4 วันที่ผ่านมานี่ยอดผู้ติดเชื้อสะสมรายวันนี่แตะถึง 1,500 คนต่อวันแล้วนะครับแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะสูงขึ้นเรื่อยๆด้วยฉะนั้นเราต้องไม่ประมาทมีระเบียบวินัยในตัวเองนะครับรักษาความสะอาดของตัวเราเองให้ดีที่สุดนะครับผมหวังว่าท่านจะผ่านวิกฤตแล้วก็สามารถสู้กับโควิด -19 ไปได้ด้วยดีนะครับไม่ประมาทการจะตกนะครับเราจะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับขอให้พี่น้องแฟนมวยทุกท่านร่ำรวยเงินทองกันทุกท่านทุกคนเลยนะครับวันนี้เข้าตัวไหนจิ้มตัวไหนลงทุนตัวไหนนะครับก็ขอให้ถูกกันทุกตัวเข้ากันทุกตัวเลยนะครับรวยๆเฮงๆกันทุกท่านนะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ